คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ BLESSING Station สถานีแห่งพระพร คุณผู้ฟังจะได้สัมผัสการไตร่ตรองชีวิตตามพระวรสารที่เรียบง่าย ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง โดยบาทหลวงชวริตสาสาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าทางพอดแคสต์สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยอยู่นะครับ พระวาจานี้เป็นหลักคำสอนหลักชีวิตหลักคิดหลักปัญญาและสามารถฟังได้ทุกวัยทุกความเชื่อเพราะถือว่าเป็นแนวทางเกื้อหนุนชีวิตของมนุษย์เราทุกๆคน วันนี้เรากำลังอยู่ในสัปดาห์ที่ 11 เทศกาลธรรมดาปี A จะได้รับฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง และเราจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้อย่างไร สัปดาห์นี้ก็เริ่มเข้าสู่เทศกาลธรรมดาซึ่งเริ่มจากสัปดาห์ที่ 11 ยาวไปจนถึงสัปดาห์ที่ 34 ท่านผู้ฟังครับคำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้ จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ 9 ข้อ 36 ถึงบทที่ 10 ข้อ 8 เป็นเหตุการณ์บันทึกเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าทรงเลือกอัครสาวก 12 คน และทรงมอบพันธกิจให้พวกเขาอย่างเด็ดเดี่ยว เหตุการณ์แรกที่พระเยซูเจ้าทรงเลือกอัครสาวก 12 คน ได้แก่ เปโตร อันดรู ยากอบ ยอน ฟิลิป บาโทโลมิว โทมัส มัทธิว ยากอบบุตรอัลเฟอัส ทัดเดอัส ซีโมนจากกลุ่มชาตินิยม และยูดาสอิสคาริโอตผู้ทรยศพระองค์ ที่น่าจะนำมาไตร่ตรองในที่นี้คือพระองค์ทรงเลือกอัครสาวกเพียง 12 คนเท่านั้นจากผู้ที่ติดตามพระองค์นับพันนับหมื่นคน และทั้ง 12 คนนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านไม่ได้เรียนหนังสือ นิสัยซื่อๆจนถึงบื้อด้วยซ้ำไป มารยาททางสังคมก็ไม่มี วู่วามใจร้อนพูดจาไม่เข้าหู และทั้ง 12 คนนั้น ถือว่าเป็นคนบาป เป็นคนไร้ค่าเป็นคนชายขอบของสังคมชาวยิวในยุคนั้นซึ่งแน่นอนมีหลายคนที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านพระคัมภีร์ เป็นนักการปกครอง เป็นอาจารย์สอนเป็นผู้ที่เคร่งครัดทางศาสนาชาวฟาริสีหรือคนร่ำรวยในตระกูลสูง แต่พระองค์กลับมองข้ามคนเหล่านั้น หากแต่มาเลือก 12 คนนี้ ซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดา และอัครสาวกทั้ง 12 คนนั้น ทุกคนต่างมีความคาดหวังผลประโยชน์จากพระองค์ คิดว่าพระองค์จะได้เป็นกษัตริย์ของชาวยิวผู้ยิ่งใหญ่ แล้วตัวเองก็จะนั่งเป็นขุนนาง เป็นผู้ที่มีเกียรติข้างๆพระองค์ หรือติดตามกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ จนถึงกับว่าเปโตรซึ่งเป็นหัวหน้าอัครสาวกนั้นได้ถามพระองค์ตรงไปตรงมาในมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 27 ถามว่าเมื่อพวกเราสละทุกสิ่งติดตามพระองค์แล้ว จะได้อะไรเป็นการตอบแทนบ้าง มีหนำซ้ำศิษย์คนหนึ่ง ได้ทรยศหักหลังพระองค์ หาประโยชน์จากพระองค์ ด้วยการขายพระองค์ให้ศัตรู เพียงแลกกับเศษเงินไม่กี่เหรียญ คือยูดาสอิสคาริโอต สุดท้ายอัครสาวกหลายหลายคน ได้ตายเป็นมรณสักขีเพื่อยืนยันความเชื่อในพระเยซูเจ้า เหตุการณ์ที่สองนั้นก็เป็นคำสั่งของพระเยซูเจ้าที่มอบให้กับสาวกทุกคนไปปฏิบัติ คำสั่งของพระองค์นั้นมีทั้งคำว่าอย่าและคำว่าจง คำว่าอย่านั้นพระองค์ตรัสว่าอย่าเดินตามทางของคนต่างชาติ อย่าเข้าไปในเมืองของชาวสมาเรีย แต่จงไปหาแกะพลัดฝูงของวงวานอิสราเอลก่อน ท่านผู้ฟังครับ คำสั่งของพระเยซูเจ้าประโยคนี้ ถ้าเรามองเผินๆแล้วอาจจะคิดว่าพระองค์เลือกปฏิบัติหรือเปล่า หรือพระองค์เป็นคนใจแคบหรือเปล่า แต่คิดให้ดีแล้วจะพบว่า พระองค์ต้องการให้พันธกิจต่างๆนั้น ได้เริ่มต้นที่บ้าน เริ่มต้นที่ครอบครัว และชุมชนก่อน แล้วจึงค่อยขยายออกไปสู่ข้างนอก นั่นคือในครอบครัวจึงเป็นที่เพาะบ่มจิตกุศล เพาะบ่มความจริง ความดี ความสุนทรีและความรัก เพาะบ่มเกียรติและศักดิ์ศรี เริ่มต้นที่ตัวเองก่อน แล้วจึงค่อยขยายไปยังคนอื่น เพราะเราต้องมีก่อน ดังที่สุภาษิตภาษาละตินว่า Nemo dat quod non habet แปลว่าไม่มีใครให้ในสิ่งที่เขาไม่มี คำสั่งที่สองของพระองค์ พระองค์ตรัสสั่งว่าจงรักษาคนเจ็บไข้ จงปลุกคนตายให้กลับคืนชีพ จงรักษาคนโรคเรื้อนให้สะอาด จงขับไล่ปีศาจให้ออกไป ท่านผู้ฟังครับ อาการเหล่านี้ในสมัยนั้นชาวยิวเชื่อว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากบาป หมายความว่าพระองค์มีความประสงค์ให้ศิษย์ทุกคนต่อสู้กับความบาป เอาชนะบาปและความตายเหล่านี้ด้วยความใจกว้าง ด้วยน้ำใจที่ดีงามสูงส่ง ศิษย์ของพระองค์ต้องเป็นคนกลางในการแจกจ่ายพระพรของพระองค์ไปอย่างทุกๆคน โดยไม่รับค่าตอบแทน หรือเรียกอามิสสินจ้างใดๆทั้งสิ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง พระองค์ก็ตรัสสอนสาวกของพระองค์เหมือนกัน เช่น ให้เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความบริสุทธิ์และความดีงาม พร้อมทั้งสอนคนอื่นให้ปฏิบัติตาม ให้สาวกนั้นรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้รู้จักระมัดระวังกาย วาจา ให้รู้ทางไปสวรรค์ ให้เห็นโทษของกาม ให้เห็นความจริงของชีวิต แล้วสภาพชีวิตของพวกเราวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพิจารณาแล้วเราก็พบว่า แต่ละคนนั้นก็บอกว่าตัวเองก็เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นคริสตชน เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นพุทธศาสนิกชน แต่กลับค่อนข้างใจแคบ ใจดำ ใจลอย ใจไร้สติ เห็นผู้อื่นนั้นเป็นคู่แข่ง เป็นศัตรู หลายต่อหลายครั้ง สร้างกำแพงเกิดขึ้นในชีวิต แทนที่จะสร้างสะพาน และแนวทางในการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น มีอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้ก็ขอเสนอ2ข้อ 1. ให้เห็นคุณค่าของตนเอง ในฐานะที่เป็นสาวกของพระเยซูเจ้า เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าตัวเองนั้นไม่มีอะไร ตัวเองนั้นไม่เก่ง ตัวเองนั้นไม่มีความรู้ ตัวเองนั้นไม่มีความสามารถทักษะ หรือคุณภาพชีวิตด้านอื่นๆ 2. จงเริ่มคุณธรรมความดี ความรัก ความจริง และสุนทรีความงามในครอบครัวก่อน แล้วค่อยๆแผ่ขยายออกไปข้างนอกในวงกว้าง นี่แหละครับท่านผู้ฟังก็เป็นการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนามพระบิดา และพระบุตรและพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ